ใครเจอปัญหาเรื่อง Gmail ไม่ได้รับ OTP อ้าวลองเปลี่ยนอีเมลดู คือมันก็ดูยุ่งยากแล้วก็เจอปัญหาเยอะแยะมากมาย จนทำให้คุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาคงรับทราบ ถึงความวุ่นวายนั้นและทัวร์ รถทัวร์ที่ไปลงและกลด่านะคะว่าทำไมมันถึงยุ่งยากขนาดนี้วุ่นวายเสียจริงกับการแค่ลงทะเบียนหรือมาการใช้สิทธิ์เนี่ยตกลงอยากให้ใช้จริงหรือเปล่า ปัญหามันเยอะมากนะคะล่าสุดคุณสรวงศ์สั่งปิดระบบเรียบร้อยแล้วค่ะและจะมีผลคือเที่ยงคืนของคืนนี้เป็นต้นไป นะคะใครยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ เขาจะหมดปิดระบบอันนี้คือเที่ยงคืนนี้แต่ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปใช้ช่องทางใหม่ก็คือจะไม่ใช้ การลงทะเบียนผ่านแอปของททท.และเดี๋ยวจะให้ไปลงทะเบียนผ่านทางรัฐแทน เฮ้อวุ่นวายนะคะ วันนี้คุณสรวงศ์เทียนทองนะคะก็ได้มีคำสั่งให้ททท.หรือว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยปิดระบบการลงทะเบียนโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งชั่วคราวค่ะโดยจะมีผลก็คือเที่ยงคืนของคืนนี้เป็นต้นไปคือเที่ยงคืน1นาทีเป็นต้นไปนะคะ โดยคุณสรวงศ์ก็บอกว่าการสั่งปิดระบบในครั้งนี้เนี่ยจะไม่ส่งผลกระทบกับคนที่ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วที่มีอยู่ประมาณ1ล้านคนโดยยังสามารถใช้สิทธิ์จองที่พักแล้วก็เดินทางท่องเที่ยวได้ตามปกติ แต่ขอให้ผู้ใช้สิทธิ์ดำเนินการยืนยันตัวตนก่อนการจองแล้วก็แสดงตนที่โรงแรมอีกครั้งเพื่อป้องกันการทุจริตที่เกิดขึ้นนะคะโดย เขาบอกว่า พอปิดลงทะเบียนเที่ยวไทยคนละครึ่งชั่วคราวในครั้งนี้เนี่ยเหตุผลสำคัญก็คือเขาต้องการที่จะ แก้ไขปัญหาเรื่องของตัวระบบด้วยแล้วก็เพื่อที่จะไปป้องกันปัญหาการทุจริตด้วยแล้วก็เตรียมให้ไปใช้แอปทางรัฐแทนนะคะ รัฐบาลไทยอ่ะมีแอปอะไรไม่รู้เยอะมากเลยอ่ะเต็มไปหมดเลยอ่ะแล้วมันก็ ลงทะเบียนทุกครั้งเลยอ่ะนะเปิดแอปใหม่ต้องลงทะเบียนใหม่เปิดแอปใหม่ต้องลงทะเบียนใหม่มันวุ่นวายทำไมไม่ทำอะไรที่มันแบบครั้งเดียวจบ เหมือนตอนที่เราลงทะเบียน เป๋าตังอะจบแล้วก็ให้มันจบไปแล้วก็หลังจากนั้นก็เอาข้อมูลแอปเป๋าตังเอาไปทำงานต่อสิคะ คือประชาชนถามกันเยอะมากว่าทำไมไม่ใช้แอปเป๋าตังเพราะตอนโครงการเราเที่ยวด้วยกันน่ะอันนั้นก็ใช้แอปเป๋าตังแล้วทุกอย่าง มัน smooth ไปหมดแล้วอ่ะมัน flow มากมันใช้ได้แบบไม่มีปัญหาแล้วคนไม่ต้องมาเริ่มต้นในการลงทะเบียนใหม่เรียนรู้ใหม่ เพราะเอาจริงกว่าจะลงทะเบียนแอปเป๋าตังได้ก็แย่อยู่ <laughs> แต่พอลงทะเบียนได้แล้วเนี่ย มันก็เป็นฐานข้อมูลของรัฐไงที่ได้เอาไปทำงานต่อทำไมถึงไม่ใช้ เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นคนละรัฐบาลกันหรือเปล่าเนี่ยคนก็ตั้งคำถามแล้วมันก็ทำให้ประชาชนเดือดร้อนพอต้องคอยตามข่าวว่าอ้าวแอปนี้ใช้ไม่ได้ไทยดีใช้ไม่ได้เดี๋ยวต้องไปทำแอปใหม่แอปทางรัฐอีกไปลงทะเบียนใหม่อีกนะคะคุณสรวงศ์รับทราบปัญหานี้ค่ะบอกว่าได้รับการร้องเรียนจำนวนมากเกี่ยวกับการลงทะเบียนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำมาทั้ง5เฟสททท.เนี่ยไม่เคยมีฐานข้อมูลของนักท่องเที่ยวหรือว่าลูกค้าในมือเลยแล้วที่ผ่านมาก็เป็นการใช้ผ่านแอปที่ดูแลโดยกรุงไทยก็คือเป๋าตังอ่ะเป๋าตังเนี่ยทำขึ้นโดยกรุงไทยคุณสรวงศ์ก็บอกว่าข้อมูลมันก็อยู่ในแอปเป๋าตังของกรุงไทยแต่ททท.เนี่ยทำเรื่องท่องเที่ยวอ่ะไม่มีข้อมูลของคนไทยเลยเพราะฉะนั้นก็เลยต้องทำแอปใหม่ขึ้นมาแต่พอทำปุ๊บ มันเจ๊งไง มันทำแล้วมันใช้จริงไม่ได้มันไม่สามารถจะรองรับความต้องการของประชาชนในขณะนั้นได้ นะคะมันก็เลยเจอปัญหา เนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ ทำให้เขาบอกว่าททท.ต้องทำแอปใหม่ขึ้นมาเพื่อที่ต้องการจะมีฐานข้อมูลนักท่องเที่ยวคนไทยในมือเพื่อไปทำโครงการต่อๆไปข้างหน้า คือทำก็ทำแต่ทำแล้วทำไม่ถึงอ่ะ ทำแล้วมีปัญหา นะคะ นอกจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีการลงทะเบียนผ่านไทยดีที่ขึ้นกับกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ล่มตั้งแต่เช้าวันนั้นเลยนะคะก็เลยแก้ปัญหาด้วยการทำบายพาสไม่ต้องผ่านแอปไทยดีและเข้าไปลงทะเบียนตรงกับททท.ได้เลยแต่มันก็มีปัญหาอีกเวลาคนจะจองโรงแรมต้องลงทะเบียนผ่านการยืนยันตัวตนนะตอนนี้มีคนเข้าถึงระบบจองสิทธิ์ผ่านแล้วประมาณ 1,400,000 คนใช้สิทธิ์ทำการจองโรงแรมสำเร็จแล้ว 20,000 กว่าคน แล้วที่สำคัญตอนนี้ปัญหามันเยอะถึงขนาดที่ว่ามีโรงแรมบางโรงแรมซึ่งเป็นเชนใหญ่ๆตัดสินใจว่าขอถอนตัวเพราะว่าปัญหาเยอะ จากแอปเนี้ยนะคะก็มีโรงแรมหลายโรงแรมตอนแรกก็บอกเอ้ยประชาสัมพันธ์ว่าเอ้ยเราเข้าโครงการนะสามารถมาจองได้แต่พอถึงเวลาที่ต้องจองจริงๆมันมีปัญหาเยอะเลยทำให้เขาตัดสินใจขึ้นบนเพจเลยบอกว่าขอถอนตัวจากโครงการนี้จนกว่าจะมีการปรับปรุงแอปพลิเคชันใหม่อะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอก็คือสรุปก็คือว่า ใครที่ลงทะเบียนเสร็จไปเรียบร้อยแล้วไม่ต้องกังวลนะคะคุณก็เดินหน้าของคุณต่อไปใช้สิทธิ์ที่คุณมี50 5 คืนนะคะในการที่จะได้จองโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการต่อไปก็เข้าไปเช็คได้ว่าโรงแรมที่เข้าโครงการที่เหลืออยู่ตอนนี้มีอะไรบ้างนะคะแต่ส่วนคนที่ยังลงทะเบียนไม่สำเร็จแล้วก็ไม่ทันในคืนนี้นะคะก็รอเดี๋ยวเขาจะไป ให้ไปลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนะคะในทางนั้นก็ รู้จักไหมคะแอปทางรัฐ หลายคนบอกอะไรแอปทางรัฐแอปนี้มีมานานมากแล้วนะคะของรัฐบาลนี่แหละนะคะตั้งแต่ยุคก่อนหน้านั้นแหละยุครัฐบาลก่อนหน้านะคะแล้วก็เป็นแอปที่แบบมีข้อมูลพื้นฐานของประชาชนคนไทยอยู่แต่ว่ามันก็อาจจะมีบางคนที่ไม่รู้จักขาดการประชาสัมพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเขาก็จะให้ไปลงทะเบียนผ่านแอปนั้นแทนนะคะก็คนที่จะลงทะเบียนใหม่จะยังลงไม่ได้นะคะก็ให้ไปรอให้เรียบร้อยให้เขาจัดการเรื่องแอปพลิเคชันอะไรให้เรียบร้อยก่อนกันแล้วกันแล้วเดี๋ยวเขาจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งแล้วก็สุดท้ายก็ฝากคุณสรวงศ์ก็กราบขอโทษประชาชนอีกครั้งหนึ่ง